บัดนี้ท่านทั้งหลายบรรดาที่มารับของขวัญ สมทบทุนสร้างโรงเรียนพระปริยัติวัดปากน้ำได้อุตส่าห์พยายามมาโดยความ บากบั่นกรากกรำทรมานร่างกายมาก็เพราะอยากจะได้ของขวัญ รู้ว่าของขวัญนี้ เป็นของศักดิ์สิทธิ์เป็นมหัศจรรย์ เมื่อเราได้ของขวัญแล้ว ให้ตั้งใจแน่แน่ว หยิบของขวัญนั้นด้วยมือของตนแต่ห่อของขวัญออก หยิบด้วยมือของตนแล้วมาดูให้จำของขวัญนั้นแม่นยำแน่นอน ไม่ฟั่นเฟือนไม่หลงไหล จำได้แม่แน่นอนแม่นยำดีแล้ว ให้น้อมเข้าไปในกลางตัวหญิงน้อมเข้าไปในทางช่องจมูกซ้าย ชายน้อมเข้าไปในทางช่องจมูกขวา เอาไปตั้งไว้กลางตัวกลางตัวน่ะสะดือทะลุหลังขวาทะลุซ้าย สะดือทะลุหลังไปเส้นหนึ่งได้กลุ่มขวาทะลุซ้ายไปเส้นหนึ่งได้กลุ่มถึงตึงตรงกลางจดกันนั่นเรียกว่ากลางกัก อาราธนาพระไปตั้งอยู่กลางกักนั้นเราหันหน้าไปทางไหนพระหันหน้าไปทางนั้น กลางกักนั่นแหละถูกกลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ใสบริสุทธิ์เท่าฟองไข่แดงของไก่ ตั้งอยู่กลางดวงธรรมนั้นดวงธรรมนั้นใสสะอาดอยู่ ชีวิตของเรารุ่งโรจน์โชตนาการ ถ้าดวงธรรมนั้นสุบติดเศร้าหมองอยู่ชีวิตของเราไม่ผ่องใสสุบติดเศร้าหมองเหมือนกัน ภายหลังตั้งใจลงไปอีกชั้นหนึ่ง หญิงสอดใจลงไปทางช่องจมูกซ้ายชายสอดใจไปทางช่องจมูกขวา เอาไปตั้งไว้ในกลาง องค์พระของขวัญนั่น พอถูกกลางองค์พระของขวัญก็ถูกพระพุทธเจ้านับอสงไขยไม่ถ้วน แล้วก็ให้ระลึก ถึงพระพุทธเจ้าโดยบาลีว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหังให้ช่วยประคองใจโดยให้หยุดให้นิ่ง สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังให้ช่วยประคองใจให้หยุด สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังให้ช่วยประคองใจให้หยุดเพราะถูกส่วนเข้าเท่านั้น หยุดปึ๊บใจหยุด เมื่อใจหยุดแล้วเราเอาใจของเราเข้ากลางของหยุดนั่นกลางของกลางกลางของกลางกลางของกลาง ซ้ายขวานั่นหลังล่างบนนอกในไม่ไปกลางของกลางกลางของกลางกลางของกลางหนักเข้าเพราะถูกส่วนเข้า เห็นพระแจ่มลืมตาก็เห็นหลับตาก็เห็นนั่งเห็นนอนเห็นเดินเห็นยืนเห็นนึกเวลาใดเห็นแจ่มเวลานั้น เมื่อเห็นแจ่มดังนั้นแล้วใจหยุดนิ่งอยู่กับพระที่เห็นแจ่มนั่นแหละ เป็นมหคตกุศล กามาพจรกุศลจะทำบุญกุศลอย่างหนึ่งอย่างใด สู้ไม่ได้สั่งวัดวาอาวาสอย่างหนึ่งอย่างใดสู้ใจหยุดนิ่งอยู่กับพระของขวัญนั่น พึดใจเดียวเท่านั้นไม่ได้ เสียเงินตัวกี่โกดกี่ล้านก็สู้ไม่ได้ เมื่อเราเอาใจของเรา จดอยู่พระของขวัญที่เห็นแจ่มนั้น เป็นมหาเป็นมหากุศลเป็นสมาธิแล้วตายไม่ตกนรก อยู่กับพระของขวัญที่เห็นแจ่มนั่นแหละ ใจที่อยู่กลางของกลางกลางของหยุดต้องกับกลางของกลางกลางของกลางกลางของกลางหนักเข้าไปจะถอย ตายตัวทีเดียวไม่ถอยกลับกัน ตรงนี้ตายตัวไม่ถอยกลับหนักเข้าหนักเข้าพระนั้นโตได้แปลงสีได้เป็นพระแก้วใส เท่าเท่าตัวเรา หรือโตกว่าตัวเรา เราก็เอาใจของเราไปหยุดนิ่งอยู่กลางองค์พระแก้วสะดือทะลุหลังขวาทะลุซ้ายกลางกักแบบเดียวกัน ไปหยุดนิ่งอยู่กลางองค์พระแก้วนั้น พอหยุดนิ่งอยู่กลางองค์พระแก้วแล้วก็ระลึกถึงความบริสุทธิ์ดีของพระแก้วว่าสัมมาระหัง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 ใจเราก็หยุดตามเดิม หยุดก็เข้ากลางหยุดไปตามเดิมกลางของกลางกลางของกลางกลางกลางนิ่ง พระแก้วนั้นก็ใสหนักขึ้นสะอาดหนักขึ้นโตหนักขึ้น จะไปไหนก็พระแก้วนั่นก็ได้อาราธนาพระแก้วไปนรกสี่ร้อยห้าสิบหกขุมไปตรวจนรกดูได้ตลอด เมื่อไปถึงสัตว์นรกแล้วจะไปพูดไปถามกับสัตว์นรกอย่างหนึ่งอย่างใดได้ตามความปรารถนา หรือจับมือจับ แขนของสัตว์นรกนั้นไต่ถามก็ได้จับมือถือแขนได้ตามชอบใจตามความปรารถนาเหมือนมนุษย์เรา แต่ว่า เราจะไป ไปดูพวกเปรตตรวจดูพวกเปรต มีสิบสองตระกูล ไปพูดไปจากันได้ไถ่ถามบุพกรรมที่กระทำดีที่กระทำชั่วร้ายอย่างหนึ่งอย่างใดได้ บ้านช่องอยู่ที่ไหนถามได้จับมือถือแขนกันพูดได้แบบเดียวกัน ไปจะไปพวกอสุรกายก็แบบเดียวกันจับมือถือแขนพูดกันได้ไถ่ถามกันได้มีบุพกรรมอันใดกระทำไว้มาเป็น มาได้มาอยู่ในอบายภูมินี้พูดรู้เรื่องกัน จับมือถือแขนกันตามชอบใจ ไปในพวกสัตว์เดรัจฉานสัตว์สัตว์เดรัจฉานต้องมีกายข้างนอก กายข้างในน่ะเป็นกายมนุษย์ละเอียดแท้ๆนั่นก็จับมือถือแขนกันพูดได้ จะไปหาจะไปหาพวกมนุษย์ ตรวจดูพวกมนุษย์มีมากน้อยเท่าไรไปตลอดหมด กายมนุษย์นั่นก็จับมือถือแขนกันพูดได้กายหยาบกายละเอียดจับได้ทั้งนั้น ถ้าจะไปในในพวกเทวดาจาตุมราตาติงสายานามาดุสิติมานตีปรณิมิตวสวตี มีมากน้อยเท่าไรจับมือถือแขนกันพูดได้ ถ้าจะไปในพวกรูปพรหมสิบหกชั้นจะจับมือถือแขนกันพูดได้ ไปในพวกอรูปพรหมสี่ชั้นมีมากน้อยเท่าใดจับมือถือแขนกันพูดได้ ถ้าจะไปในพวกไปหาในพระพุทธเจ้าในนิพพานก็เฝ้าไปในนิพพานไปเฝ้าพระพุทธเจ้าไปหาพระพุทธเจ้า ไปถึงพระพุทธเจ้าแล้ว รับ พูดอย่างหนึ่งอย่างใดกับพระพุทธเจ้าได้ทูลอย่างหนึ่งอย่างใดกับพระพุทธเจ้าได้จับมือถือแขนพระกับพระองค์ก็ได้ เหมือนมนุษย์เราแบบเดียวกัน เมื่อเป็นเช่นนั้น ของนี่เป็นของศักดิ์สิทธิ์อัศจรรย์อย่างนี้เห็นไหมล่ะ ศักดิ์สิทธิ์นักถ้าใครได้ดังนี้แล้ว คนนั้นก็ตายก่อนตายได้ ก่อนจะตายนั่งตายก็ได้ พูดไปจนกระทั่งดับจิตก็ได้ ตายซะก่อนตายก็ชั่วโมงสองชั่วโมงได้ ต้องมีธรรมกาต้องมีกายของขวัญต้องมีกายต้องมีกายแก้วน่ะสำคัญนัก ถ้าไม่ถึงขนาดนั้น เราต้องการจะรวยในชาตินี้จะค้าขายเอาใจจดเข้าที่พระของขวัญนั่น ขออาราธนาพระองค์ได้ทรงโปรด ข้าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อค้าหญิงก็หม่อมฉันเป็นแม่ค้า การค้าขายข้าพระพุทธเจ้าขอให้กว้างขวางเต็มประเทศไทยล้นประเทศไทยขอให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม ดังไปถึงพระนิพพาน ส่งผังซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามมาเต็มตัวล้นประเทศไทยเรา ก่อนไปค้าขาย มาอย่างนี้ทุกคราวไปขายของขายง่ายขายได้ขายสะดวกพุทเทน้ำเทท่า อาจจะรับราชการขออาราธนาพระองค์ได้ทรงโปรด ข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้รับราชการ หม่อมฉันผู้รับราชการ หรือรับราชการอยู่แล้วก็บอกว่าข้าพระพุทธเจ้ารับราชการอยู่แล้วหม่อมฉันรับราชการอยู่แล้ว ขอหน้าที่ราชการข้าพระพุทธเจ้าขอให้ราบรื่นเรียบร้อยไม่เป็นที่สะดุดตาสะดุดใจผู้หลักผู้ใหญ่ขอให้เป็นที่นิยมชมชอบประกอบข้าพระพุทธเจ้า ให้เป็นข้าราชการชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกสูงสุดในสายราชการนี้ หน้าที่ราชการชนิดใดก็ อาราธนาท่านในทางใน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 ทางชนิดนั้นไป ก็จะได้ผลสมความปรารถนาพระเจ้าก็ดังไปถึงพระนิพพานแล้วก็ส่งผังราชการสูงสุดลงมาให้เต็มตัวเราก่อนไปรับราชการอย่างนี้ทุกคราวไป ถ้าจะไปทำทำนาทำไร่ทำสวนกับทำการงานด้วยปลีแข้งของตนด้วยกำลังอวัยวะร่างกายของตน ขอพระองค์ได้ทรงโปรดการงานข้าพุทธเจ้าเป็นดังนี้ ขอให้ทำง่ายทำได้ทำสะดวกเลยผลเกินควรเกินค่าหนึ่งอยู่กลางองค์พระของขวัญนั้น สัมมาระหังสัมมาระหังสัมมาระหังดังก็ไปถึงพระนิพพาน ทรงผัง ได้ผลเกินควรเกินค่ามาเต็มตัวเรา ถ้าเราจะไปทางบกทางน้ำทางอากาศขออาราธนาพระองค์ได้ทรงโปรดขอให้ไปดีมาดีสวัสดีมีชัยนิ่งอยู่กลางองค์พระสัมมาระหังสัมมาระหังสัมมาระหังดังก็ไปถึงพระนิพพาน ทรงผังไปดีมาดีสวัสดีมีชัยมาเต็มตัวเรา วิธี เราได้ของขวัญไปแล้ว ให้ปฏิบัติให้ถูกส่วนดังนี้ ที่ที่เราที่บอกให้ฟังนี้เนี่ย เป็นวิธีของ การประพฤติปฏิบัติรักษาในพระของขวัญนี้ ถ้าแม้ว่า เราได้พระของขวัญนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของเราแล้วแล้วก็ติดอยู่กับตัวเสมอเสมอ บำบัดโรคภัยไข้เจ็บได้ต่างๆโรคภัยไข้เจ็บมีในตัวหายหมด ถ้าเด็กเล็กแล้วก็อ้วนท้วนทีเดียว ตกน้ำก็ไม่ตายเรือล่มก็ไม่ตายรถชนรถทับไม่เป็นอันตรายทางนั้น รงสงครามเกิดขึ้นไม่ต้องอพยพหลบหลีก เมื่ออยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้นตามหน้าที่ทำมากินอย่างไรก็ทำทำมากินอย่างนั้นตามหน้าที่ ถ้าเขาถ้าเข้าสมรภูมิ ไปรบกับเขาก็ไม่ต้องหวั่นหวาดมีพระของขวัญแล้ว อาวุธยุทโธภัณฑ์ทำอันตรายไม่ได้ ให้รักษาไว้ให้ดีนะเป็นของสำคัญเหมือนแก้วสารพัดนึก พระพุทธเจ้าทรงรับสั่งเมื่อทำสำเร็จในวันแรก เวลาออกเวลาได้อรุณออกพรรษา ทรงรับสั่งว่าตั้งแต่มีธาตุมีธรรมมา ของศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก คำนี้ ของศักดิ์สิทธิ์ในชมพูทวีปสังโฆจักรวาลนาจักรวาลนิพพานต่อยกายในกายมนุษย์ก็ดีในภาคคนก็ดีศักดิ์สิทธิ์แค่ขนาดนี้ไม่มี เพราะเหตุว่าของศักดิ์สิทธิ์นี้มนุษย์ไม่ได้ทำตามปกติธรรมดา อาราธนาพระพุทธเจ้ามีธรรมกายธรรมกายไปอาราธนามา ให้ท่านปรุงขึ้นตกแต่งให้มนุษย์เมื่อมนุษย์คนใดรับไปได้แล้ว มนุษย์คนนั้นมีสมบัติติดตัวพันล้านทุกคน คือขอท่านไว้อาราธนาว่ามนุษย์ผู้ใดสมทบทุนสร้างโรงเรียนแล้วขอให้เป็นเศรษฐีทุกคน จึงได้อาราธนาสมบัติติดตัวไว้พันล้านพันล้านทุกคนไป ให้รักษาพระนี่ไว้ให้ดีถ้ารักษาดีแล้วก็ เรียบร้อยท่านอยู่ได้สะดวกดีอยู่กับเราถ้ารักษาดูถูกดูหมิ่นหายไปเสียไม่อยู่ด้วย เมื่อหายไปอย่างหนึ่งอย่างใดแล้วเคารพคารวะนับถือก็ อาราธนาอ้อนวอนเขากลับมาอยู่อีกก็ได้ ให้ตั้งใจดังนี้ไม่ใช่ของธรรมดานะ เปล่งรัศมีก็ได้ พูดก็ได้ลอยไปก็ได้หายไปก็ได้กลับมาก็ได้ของ นิดหนึ่งเท่านี้ละอัศจรรย์นัก ไม่ใช่ของตายของเป็น เขาเรียกว่าของสำเร็จของศักดิ์สิทธิ์ ให้จำไว้ให้แม่ให้แน่นอนนะ เอาแล้วก็จะแจกพระต่อไป